สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าพาท่านผู้ชมครับ มารับชมแนวทางครับ ปู่ 72 ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงวัดแล้วครับ เข้าไปรับชมนำกันครับ ว่าปู่เปลี่ยนแปลงตัวเลขหรือแนวทางบ่ครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะครับเนาะ ครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับท่านผู้ชมครับ ไปรับชมรับฟังนำกันว่าปู่ฝันดีบ่ครับ หรือปู่บอกไม่ออกตัวใดเนาะครับเนาะ ครับ แล้วปู่เน้นตัวใดครับ เอาบ่าวเฒ่าบ่หลายครับท่านผู้ชมครับ พาท่านผู้ชมเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ ฝนตกบ่ครับปู่ โอ้ ฝนตก เอาปู่กล้าหยังนี่ครับ กล้าหยังเพิ่มครับผม กล้าหลายอย่าง อันนี้หางกระรอกบ่ปู่ที่ว่าใส่ดินใหม่เนี่ย หางกระรอก ใครไม่ออก ครับผม ครับ กราบนมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ
นมัสการครับ
ครับปู่ เปลี่ยนแปลงบ่ครับปู่
บ่มีหยังเลย
ครับผม
จะ
ก็ยังย้ำชุดเดิมเนาะปู่เนาะ
ซ้ำเก่าแหละ
ครับ
บ่ฝันว่าหยังเลยบ่ปู่
ฝันก็หลาย ฝันหลายแหละ
ฝันดีเนี่ยบ่ปู่
ฝันจับตัวหนึ่งก็คือตัวนี้แหละ
ครับ
เรียนนั่น เดี๋ยวนะ เห็นอาจารย์ ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วนะ
ครับ
แต่ฝันเห็นเพิ่น มันเคยฝันเห็นหลายงวดเลย
ครับปู่ ประกาศบอกไม่ออกยังปู่ ย้ำบ่งวดนี้ครับผม ครับ
ฝันเห็นผู้นี้
ครับ
ฝันเห็นปู่นะ ค่ะ มรณภาพ มันเคยออกตัวนี้
ครับ
นี่แหละ
โอ้
นี่แหละ
90
แม่นแต่ฝันเห็นอันผู้หนึ่งน่ะ
ครับ
ผู้หนึ่งมันจะออกอันนี้
ครับปู่
เขียนชื่อไว้
ครับ แต่ว่างวดนี้ฝันเห็นปู่ แม่น นี่บ่ครับผม
แม่น เมื่อวานนั้นว่าฝันเห็นพระครูมันออก 58 ป่ะ
ครับปู่
58 นั่นแหละ อันนี้ ครับ ฝันเห็นผู้นี้
โอ้
นั่นแหละ แต่ละปู่ติ๊กไว้
คันฝันเห็นปู่นี่ก็จะออกจากตัวนี้
แม่น
ครับผม
ครับ แล้วมีตัวเดียวแหละ
ตัวเดียว ครับปู่
กับมื้อหนึ่งฝันเหยียบหนูบ่ เหยียบหนู เหยียบหนูตายมันก็
ครับ
เคยเป็นตั้ง 60 นี่เด้
ค่ะ
ก็ดีนะ
ครับปู่ ครับ
ปาไปเด้ 90 60 นี่แหละ
09 60 นี่เนาะปู่เนาะ
แม่น ถ้าสมัครตอนนั้นมันเป็นตรงๆ
ครับ
ธรรมดาเด้เนี่ย
ค่ะ
เออ ธรรมบนจะมาเป็นตัวนี้
ครับ
ธรรมดาจะเป็นตัวนี้
ธรรมดาจะ 09
แม่น
ถามว่าบนจะเป็น 90
แม่น เพราะว่าหลัก
ครับปู่
9 กับ 6 น่าจะเป็นหลัก 10 บน
ครับ บอกไม่ออกไปครับปู
บ่บอก
บ่บอกงวดนี่
เพราะว่า <coughs> ถ้าบอกว่านั้นไม่ยังกัน207บ่
ครับ
ค่ะ
มันออกน้ำกรดมัน
ครับปู
งวดมันหันก็ยัง903
903
ถ้าออกวันนี้
การนี้แล้วเนาะปูเนาะ
นั่นแหละ
ครับ
ก็ตัวเดียวเลยแหละ คือมันพ้นออกนะ
ครับปู
ถ้าบอกปุ๊บมัน บ่ออกงวดนั่นก็ออกงวดจะมา
ตามหลังเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับผม
คือเรียกบอกชุดเดียวบอก
ครับ
ค่ะ
บ่บางงวดนะ นั่นแหละถ้าบอกก็ชอบบอก
ครับเอาปูงวดนี้ได้ลอตเตอรี่ตัวไหนปู
บ่ได้จักใบ
บ่ได้จักใบ
<laughs> บ่
ครับโอ้
บ่ได้นั่นดอก
ครับ
ก็นี่แหละหาแต่อัน ในนั่นในนี่หาต้นไม้
ครับปูครับ ครับ
เพาะต้นไม้
เพาะต้นไม้เนาะปู
เพาะต้นไม้แจก
เพาะต้นไม้
ไปแม่น
โอ้ครับ
อันนี้มันยังค่ะปูนั่น
ไป
อันนั้นค่ะ อยู่ในถาดนะคะ
ในถาดมิดต้นมิดผักมิดกินกับก้อยกุ้งอะ
โอ้ผักเม็ก
แม่น
ต้นผักเม็ก
โอ้ค่ะ
ครับ
ผู้มักไปเฮ็ดบอนไซไปแต่งนี่มันสิงามเด้
ครับปู
งามมันหลาย
งามมันหลาย
แม่น
ครับ
มิดแต่งได้ประดับไม้ประดับได้แล้วก็เพิ่นแต่ง
เพาะไว้หลายอย่างเนาะค่ะปู
กระยำเนาะปูเนาะในชุดบนก็ยัง เน้นที่591เนาะปู
แม่น
ครับผม โอ้ ครับ 81 80 90ตาว่าตัวเน้นเน้นที่ตัวนี้เนาะปู
แม่น
ครับ
นี่งวดนี้คือฟันคล้ายๆงวดนี้นะ
ครับปู
นี่แหละนี่คล้ายๆกันนะ
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละมันคล้ายๆกันงวดนั้นมันก็ออก6เนาะ
6
196
แมนครับ196
นั่นแหละ
ครับ
วันนี้ก็เรียกตัวนี้สองตัวเมื่อกี้
ครับ
นี่ตัวนี้นอกจากมันจะมาตัวเก่า
ครับ
ถ้ามาคือ691 แล้วเฮาหาคือเก่านี่
ครับ ครับปู
นั่นแหละเตรียม
งวดนี้ก็นิมิตกับฝันเห็นปูถ้าฝันเห็นปู
ที่มรณภาพ
มรณภาพแล้วเนาะปูเนาะ
มันเคยออกนะเห็นเพิ่นจะได้มันออกตัวนี้รถ
ออกตัวนี้
แม่น
ครับโอ้
ถ้าฝันเห็นเพิ่นอยู่ตารางนะ
ครับ
แม่นเพิ่นคือเฮาอยู่เทิงเถียงหน้าเถียงหยังแหละ
ครับผม
เดี๋ยวไปเห็นเพิ่นอยู่ตาราง
ครับปู
เพิ่นมันเป็นเด็กรางว่า
ครับ ขันมากับมาลาง09เนาะปู
แม่น
ถ้าบนนี่ก็คือ
90
90
แม่น
ครับท่านผู้ชมครับ
เป็นตัวรองดอกต่อมาคือตัวนี้แหละ อันนี้เฮากันตัวรอง
ครับความฝันปูครับถ้าฝันเห็นปูนี่ครับ ปูที่มรณภาพไปแล้วครับ ปูมีจดไว้เด้อครับพี่น้อง ถ้าฝันเห็นจะเป็น09 09เนาะปู
แม่น
ครับ
9
ฝันเห็นเพิ่นอยู่ข้างล่างบ่ปู
แม่น
ครับ
อาจจะมา9บน9ล่างก็ได้
9บน9ล่างเนาะปูเนาะ
แม่น
เอา9กับ0จะมานำกันบ่ปูงวดเนี่ย
บ่แน่
ครับผม ขันมามากก็จะเป็น91
แม่น
ครับ
มันแค่นี้เลข
มีแค่นี้เนาะปูเนาะ
เลขบ่หลายแล้ว
ครับ
คือแน่ๆเลขสูตรนี้สูตรใหม่เฮามันก็บ่รู้เด้
ครับ
แต่ว่าก็ตรงกันหลายอาจารย์นะปู่เนาะ
ก็ตรงกันแน่สูตรแน่อันนั่นแน่นี่แหละ เออแต่จุดนี้ก็บ่ได้หลุด
ครับปู
ครับ
สูตรนี้เปลี่ยนงวดที่สาม
ครับผม
มาสามงวด อันนี้งวดแรกที่เฮาสูตรใหม่นะ
ครับ
นี่เฮาเปลี่ยนใหม่ แต่งวดนี้เฮาลงออกเบิดแล้วสูตรซุมนี้
ครับ
แต่มันยังเข้าอยู่ สูตรนี้ก็เข้า 2 กับ 3 ถ้าสูตรนี้มา
ครับปู
มันก็มา 92 ก็จะมา 93 บ่
ครับปู
93 92 นี่ก็ตัวเก่าป่ะ 82 83 นะ
แม่นอยู่ปู
เออ
82 นี่ไหมปู 082 280 นี่ไหมครับ ชุดนี้เด้อครับผม
บ่ถามว่า ถ้าถามว่ามาแบบนี้มันข้ามเลย
มาแบบใดปู
นี่ สูตร 1 ใส่สูตร 3 เลย
ครับ
นี่ 92
ครับ โอ้ จะมาแบบนี้ ถ้ามาจะมาแบบนี้ โอ้
งวดก่อนเห็นว่านี่
ครับปู
นี่เฮาก็เอา 9 กับ 0 นี่มาใส่ 2 กับ 3 ล่ะนี่
ครับ
ก็เฮาจะ 3 ตัวเดียว 2 บ่เอา
ครับผม
จับตัวนี้ จับตัวนี้
ครับ
คือตัวนี้มันบนได้ มาบนเป็น 0 0 แทน 8 อันนี้แต่ 0 มันก็
ครับ
30 60 บ่เลย
30 บ่ปู ทำมุมนี้เนาะปูเนาะ
แม่น
บ่แน่เด้ปู มันอาจจะเฉียงมันนี่ก็ได้ 90 นี่
นั่นก็เป็นความฝัน แต่ความฝันก็เป็นแบบชุดเก่าแล้ว
ครับปู
ศูนย์นี่มาแน่นอนบ่ปู
มันก็บ่ มันได้แต่ตามทางคือ 9 กับ 8 นี่เด่นเออ
ครับ
9 กับ 8 เด่น
ทางเดิน 9 กับ 8 ตัวเด่น
ตัวเด่น
ครับ
ครับผม
เพราะมันนั่นจับได้อยู่ 9 กับ 8 เห็นปะ
ครับ
มันหมดนี่ ตัวนี้
ครับปู
คือจุดเก่านี่บ่เก่าเพราะนั่นนี่นี่
อ๋อ มันอยู่หม่องเก่ามันพอดี
แม่น อันนี้ก็อยู่หม่องเก่า สูตรเก่า มาหันกับ 8 กับ 9 อยู่นี่
ครับ
เฮาเอาศูนย์มาใส่ อันนี้ก็ ถ้าศูนย์มาอีกอะ ก็จุดมันคือจุดเก่าคือเก่านี่
ครับปู
แล้วเก่านี่
ครับ
ถ้าเปอร์เซ็นต์นั่นมันไปได้บนล่างสูตรนี่
ครับ
มาหันมันก็มาล่าง มันมา 9 มา 92
ครับ ปูกับ
ถ้าสูตรนี้บ่หลุดก็สิ 92 93 บ่
ครับ
อันนี้ละ มักตัวนี้ละ มัก 0 กับ 1
0 กับ 1 เนาะปูเนาะ
แม่น
ครับ
มาใส่นี่แหละ มาใส่อันสูตรนี่กับสูตรนี้เลย
ครับ ปูกับฝันนะเด้อครับท่านผู้ชมครับ ฝันเห็นปู่ที่มรณภาพไปแล้ว
แม่น
ครับ ปูว่า
มันเคยเป็นตัวนี้แหละ
ครับ
ฝันเห็นยามไหน นี่ครับ ชุดนี้ครับ ชุด 09
ตัวเดียวเลย
ครับ ปูมั่นใจว่าล่าง เพราะว่าเห็นปู่เพิ่นอยู่ข้างล่าง ครับ นี่ครับผม
ชุดบนก็ตัวนี้ล่ะตัวเดียวแม่น
ครับ ชุดบน 591 ตัวเดียวเนาะปู่เนาะ
คือเนี่ยคือจับ 9 กับ 1 ไว้เลย
ครับปู่
เพราะว่างวดนั้นนี่มันคืองวดนี้
ครับ
อีกตัวหนึ่งจะได้เลขสามตัวมาเนาะ หา 9 กับ 1 อย่างแล้ว
เนาะปู่
หางวดนั้นว่าสิเอา 5 กับตัวเด่นมันคือบัก 6 กันละ
ครับ
มันบ่ใครมา
ครับ
ถ้างวดนี้บ่ทันได้เบิ่งตัวเด่นเด้ ก็จับบัก 5 เก่าแหละ เออ
ครับผม
บ่ 591 ก็ 391 ไป
391 ติปู่
แม่น มันสิมาอีก 691
ครับ
891 เป็นไปได้บ่คะปู่
891 แต่มันจะจ่อกันพอ
จ่อกันอยู่บ่คะ
แม่น
ครับ
ถ้าบอกว่า 91 ก็คือ 81 ไปซั่นนะเออ
ค่ะ
มันสินั่นเลย มันตัดออก นั่นแหละ เนี่ยคือเขาจับ 91 นี่แหละ เอาตัวเดียว
ครับปู่
แต่ว่า 5 นี่เป็นหลักร้อย เป็นได้แค่หลักร้อยมั้งค่ะปู่
มันเคยมานำกัน
ครับ
โอ้ ค่ะ
เออ งวดนั้นเขาก็ว่า 91 นี่งวดนี้
ค่ะ
มันก็บ่ได้ทันทีบัด <laughs> มันก็เป็นหลักอันร้อยหลักสิบนี่แหละ 91 นะ
ค่ะปู่
ครับ
นั่นแหละ มันไปได้ทุกอัน แต่ว่าตัวที่เขาประกอบนี่
ครับปู่
ค่ะ
โอ้ แต่ว่านี่เนาะปู่เนาะ 80 นี่มา
80 หลายอยู่ แต่ว่าอืดดิ กำลัง
ครับ
บ่หลายดิ
กำลังบ่หลายบ่ปู่
แม่น กำลังมันบ่หลาย
ค่ะ
ครับผม
ถ้าเลขเด่นคือ 8
เลขเด่นคือ 8
เออ หลายๆ ส่วนเด่นมา มัน 8 นี่แหละ
ครับ
ส้นหลายส่วนนี่
ครับ
ครับ
ส้นที่ 8 8 กำลังหลาย เออ มันส้นหลายสูตร แต่ตัวเด่นมันคือ 9
ครับ
แม่น กำลังมันหลายกว่าแล้วก็ ความที่น่าจะเป็น คือมันมาอยู่ตลอดมา 9 ไหม
ครับปู่
นั่นแหละ มันแฮงกว่า 8
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละ
อ๋อครับ แคปเอาครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ปู่ 72 ครับพี่น้องครับ ปู่ว่านิมิตฝันดีครับ ฝันเห็นปู่ที่เพิ่นมรณภาพไปแล้วพี่น้อง ปู่ว่าฝันเห็นยามไหนครับ นี่ครับ มาตัวนี้ครับ 09
มาล่างที่
มาล่างมันบ่ปู่ ครับ เอาปู่กะย้ำด้วยครับผมท่านผู้ชมครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 บน 591 ตัวเน้น ยังเน้นตัวเก่าตัวเดิมครับผม ครับ 81 80 90 ครับ
ตัวรอง
ตรงๆด้วยครับผม ถ้าบนจะเป็น 90 ครับ สามคู่ตัวรองครับ ล่างครับ เด่นที่ 30 ตัวเก่านะปู่เนาะ
แม่น
แต่ว่า 09 นี่ตรงกับความฝันที่ปู่ฝันเห็นปู่ครับผม
09 กับ 60 นี่
09 กับ 60 นี่ครับ ย้ำตรงๆครับ เอาสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับท่านผู้ชม ไหลนองทองไหลเข้าสู่คนครับ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ